เอาละสิเครียดหนักแล้ว อินโดบุกด่ายันสโมสรมิดฮิวเกอร์ทำเนเธอร์แลนด์ตาสว่างประเด็นความป่าเถื่อนเกิดขึ้นได้อย่างไรมาดูกันต่อกันที่สัญญาณมาสุภโชคพร้อมสะเทือนอาเซียนคัพเป็นไปได้อย่างไรมาติดตามกัน พร้อมอัปเดตสถานการณ์ของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยล่าสุดการันตี 100% ไทยโถ1เอเชียนคัพรอบคัดเลือกและสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ
พี่น้องบอลไทย
เข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมเรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นบานปลายไม่เลิกไปแล้วนะครับสำหรับกรณีฟุตบอลทีมชาติอินโดนีเซียครับผมเคยเล่าไปแล้วก่อนหน้านี้กรณีของมิสฮิวเกอร์นะครับประกาศหลังจากสโมสรทเวนเต้นะครับที่เล่นอยู่ในเอเรดิวิซีลีกของเนเธอร์แลนด์นะครับ คือดราม่าก่อนหน้านี้มันเกิดขึ้นหลังจากที่ตัวนักเตะเนี่ยสามารถ comeback กลับมาลงสนามช่วยต้นสังกัดได้เป็นที่เรียบร้อยแต่กลับไม่มีรายชื่อมาช่วยทีมชาติอินโดนีเซียนะครับโดยมิสฮิวเกอร์เนี่ยถือเป็นนักเตะความหวังในแนวรับของทีมชาติอินโดนีเซียในการคัดบอลโลกรอบที่3นะตอนแรกผมคิดว่าประเด็นนี้จะจบครับเพราะว่าเหมือนกับว่าทางสมาคมกีฬาฟุตบอลของอินโดนีเซียอย่าง PSSI เนี่ยออกแถลงการขอให้แฟนบอลเนี่ยใจเย็นๆอย่าไปด่าอย่าไปต่อว่านักเตะเยอะนะครับตอนนี้เจ้าตัวเองก็งงว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นทำไมเขาไม่ได้มาช่วยทีมชาติในครั้งนี้แต่กลับโดนสาปแช่งถึงครอบครัวกันเลยทีเดียวนะครับล่าสุดเหลือจะเชื่อครับว่าแฟนอินโดนีเซียเนี่ยคลั่งสุดๆครับในเมื่อสมาคมไม่ให้ไปด่านักเตะนะครับกลุ่มแฟนบอลคนป่าก็เลยเบนเป้าไปที่ต้นสังกัดของนักเตะเลยครับคราวนี้ซวยหนักไปเลยเพราะว่าโซเชียลมีเดียของสโมสร FC ทเวนเต้ครับโดนทัวร์ลงหนักมากครับโดยแฟนบอลอีเหนาเนี่ยเข้าไปประนามเข้าไปด่ายับนะครับโดยหยิบยกประเด็นที่มิทิวเกอร์เนี่ย ได้ลงเล่นกับทเวนเต้ในเกมนัดล่าสุดที่เสมอกับอาแจ็คอัมสเตอร์ดัม2-2 ไปถึง 84 นาทีแต่กลับไม่ส่งนักเตะมาช่วยทีมชาติอินโดนีเซียครับทำเอาตัวนักเตะเครียดเลยครับเพราะว่าตอนนี้เนเธอร์แลนด์ตาสว่างเลยครับเพิ่งเจอกับตัวไม่รู้อานิสงส์นะครับไม่รู้พิษสงของแฟนอินโดนีเซียในครั้งนี้ครับตัวนักเตะเครียดจัดถึงขั้นต้องออกโรงมาขอโทษแฟนๆฟุตบอลของอินโดนีเซียเพื่อยุติเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ โดยเจ้าตัวบอกว่าผมขอโทษที่ไม่สามารถเสริมความแข็งแกร่งให้กับอินโดนีเซียได้ เพราะว่าผมเนี่ยยังต้องใช้เวลาในการพักฟื้นตัวเพื่อที่จะได้ทุ่มเทอย่างเต็มที่ในนัดต่อไป มีทิวเกอร์บอกว่ามันยากมากที่จะไม่ได้ลงสนามในฐานะทีมชาติอินโดนีเซีย โดยเฉพาะอย่างยิ่งผมไม่เคยสัมผัสบรรยากาศที่แกโลล่าบุงกาโนสเตเดียมแต่ผมจะคอยอยู่เคียงข้างพวกคุณทุกย่างก้าว หวังว่าอินโดนีเซียจะมีแต้มกับเกมทั้งญี่ปุ่นแล้วก็ซาอุดิอาระเบียโอ้โหพอมีการโพสต์ข้อความนี้ออกมาจากมิทิวเกอร์เนี่ยกลายเป็นว่าก็ยังไม่จบนะผมบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยนะครับเคสนี้กำลังกลายเป็นประเด็นเดือดคือก่อนหน้านี้ใครจำกันได้มีทิวเกอร์เนี่ยถึงขั้นถูกออกมาประนามว่าไม่รักชาติกันเลยทีเดียวคือจริงๆเนี่ยผมว่าวิเคราะห์ตรงนี้นะครับแฟนอินโดเนี่ยมีแหยงเหมือนกันนะครับเพราะว่า ก่อนหน้านี้มันมีเคสหนึ่งที่กลายเป็นประเด็นดราม่านะครับใครจำนักเตะที่ชื่อว่าเอลแกนแบ็กกอตได้เนี่ยนะครับจะรู้จะทราบได้เป็นอย่างดีว่านักเตะรายดังกล่าวเป็นลูกครึ่งอังกฤษอินโดนีเซียแต่ว่ามาเกิดและกำเนิดในประเทศไทยนะครับตอนนั้นเนี่ยอินโดนีเซียก็ fight จนแบ็กกอตเนี่ยไปเล่นให้กับทีมชาติอินโดนีเซียแต่วันนี้มีประเด็นเกาเหลากันอยู่คือตัวนักเตะ ไม่ยอมมาช่วยทีมชาติในช่วงของการคัดไปโอลิมปิกนะครับที่รอบเพย์ออฟเนี่ยไปแข่งกันที่ฝรั่งเศสเนาะจนเกิดกลายเป็นประเด็นดราม่ารากยาวนะครับจนทำให้แฟนของอินโดนีเซียเนี่ยเกิดอาการแหยงกลัวว่า มีนักเตะบางคนที่อาจจะมาเล่นกับอินโดนีเซียแล้วไม่ประทับใจแล้วไม่ยอมสื่อสารกันแบบตรงๆนะครับอันนี้คือมูลเหตุเบื้องต้นที่ทำให้เกิดกระแสของมิทิวเกอร์ขึ้นมาซึ่งผมมองแบบนี้นะครับผมว่า เรื่องของหัวใจเนี่ยมันซื้อกันไม่ได้นะแต่เรื่องของหน้าที่การงานเนี่ยมันอาจจะซื้อกันได้นะครับวิเคราะห์กันแบบนี้ดีกว่าเดี๋ยวมาดูกันยาวๆเพราะว่าเดี๋ยวอินโดนีเซียเจอศึกใหญ่เราต้องมาชมกันนี่เป็นตัวแทนจากอาเซียนชาติเดียวในรายการฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบที่3นั่นเองคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับกรณีนี้คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับเพราะว่าผมเนี่ยกำลังจะเข้าสู่ประเด็นของทีมชาติไทยแบบเต็มๆกันเลยทีเดียวครับกับอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดนะครับต้องบอกเลยว่าสุภโชคสารชาติกลับมาแล้วครับเจ้าตัวเนี่ยมีความเคลื่อนไหวแล้วก็ส่งสัญญาณอย่างชัดเจนกับสโมสรต้นสังกัดในญี่ปุ่นนะครับสุภโชคเนี่ย มีอาการบาดเจ็บ ต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะการหายไปในช่วง2นัดหลังที่สำคัญมากๆทำให้ซัปโปโรเนี่ยแทบจะหมดลุ้นในการเล่นอยู่ในศึกเจลีกต่อเลยนะครับเพราะว่าผลงานไม่ชนะคู่ต่อสู้แต่ว่าหลุดเสมอไงหลายคนก็บอกว่าเฮ้ยถ้าสุภโชคอยู่กับทีมเนี่ยโอกาสที่เจ้าเช็คจะช่วยทีมรอดเนี่ยมีสูงนะครับแต่ว่าเจ้าเช็คก็บาดเจ็บไป ซึ่งตัวของสุโชคเนี่ยออกมาส่งสัญญาณแล้วว่ารู้สึกผิดหวังที่เจ็บบ่อยมากในปีนี้จนไม่สามารถช่วยทีมได้อย่างเต็มที่นะครับแล้วก็เจ้าตัวเองก็ประกาศว่าต่อจากนี้ก็จะขอทำหน้าที่ให้ดีที่สุดในเกมที่เหลืออยู่ คือโจทย์ของคอนซาโดเลซัปโปโรในการรอดมันค่อนข้างยากนะต้องชนะ2นัดแล้วต้องยิงประตูแบบถล่มทลายแล้วก็ต้องไปคาดหวังให้ทีมอย่างคาชิวะเรโซแพ้2นัดรวดในช่วงท้ายฤดูกาลอันนี้ผมว่ายากอยู่คือต้องอาศัยปาฏิหาริย์อย่างเดียวเท่านั้น แต่มีจุดหนึ่งที่น่าสนใจข่าวของสุภโชคสารชาติเนี่ยถ้ามองข้ามช็อตไปเนี่ยมันก็ถือเป็นการส่งสัญญาณที่ดีให้กับทีมฟุตบอลทีมชาติไทยของเรานะเพราะว่าตัวของสุภโชคสารชาติเนี่ยนะครับอยู่ใน list รายชื่อของทีมชาติไทยชุดที่จะสู้ศึก อาเซียนคัพในช่วงปลายปีนี้อย่างแน่นอนแล้วนะครับโดยอาจารย์มาซาทาดะอิชิแกบอกอย่างชัดเจนว่าสุภโชคเนี่ยนะครับถือว่าเป็นกำลังสำคัญเลยนะครับในช่วงอาเซียนคัพหมายความว่าถ้าสุภโชคกลับมาอยู่ใน squad ทีมอีกรอบเนี่ยนะครับสถานการณ์ที่หลายคนเป็นห่วงเกมกับเลบานอนแต่ผมย้ำนะเกมกับเลบานอนนะอย่าไปเครียดเยอะนะครับแม้ว่าแต้มจะลบก็ลบไม่เยอะนะแล้วก็เราได้ลองทีมลองระบบถือว่าเป็นอะไรที่ดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าสุภโชคมาจริงๆเนี่ยมันก็จะมาช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้กับแนวรุกของทีมชาติไทยเพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับถือเป็นการส่งสัญญาณที่ดีจากญี่ปุ่นมาเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมไหนๆก็พูดถึงทีมฟุตบอลทีมชาติไทยของเรากันแล้วนะมาพูดถึงอีกหนึ่งอัปเดตที่หลายคนแอบเป็นห่วงนะครับถามเข้ามาว่าเฮ้ยบิ๊กแชมป์เราเสมอเลบานอนโดนตัดแต้มไปก็พอสมควร 0.61 แต่ว่า ranking ยังอยู่อันดับ 96 เนี่ยมันจะกระทบไหมกับการแข่งขันเอเชียนคัพรอบคัดเลือกซึ่งจะเกิดขึ้นในปีหน้าโดยเฉพาะในเรื่องของการจับสลากแบ่งสายเล่าแบบนี้นะครับในรอบ 3 ของการคัดเลือกเอเชียนคัพเนี่ยจะมีทั้งหมด 24 ทีมและจะแบ่งเป็น 6 กลุ่มกลุ่มละ 4 ทีมเพื่อคัดเอาแชมป์กลุ่มไปเล่นนะครับซึ่งอันนี้น่าจับตามอง คัดเฉพาะแชมป์กลุ่มนะครับเข้าไปเล่นในรอบสุดท้ายที่ประเทศซาอุดิอาระเบียจะเป็นเจ้าภาพดังนั้นสิ่งสำคัญที่สุดต่อสถานการณ์ของบอลไทยคือต้องอยู่โถหนึ่งให้ได้แล้วก็ต้องเล่ากันแบบนี้นะครับว่าสถานการณ์ของทีมชาติไทยเราเนี่ยการันตี 100% ครับอยู่โถหนึ่งอย่างแน่นอนนะครับจะไม่มีการไปอยู่โถ2แล้วเพราะว่าอันดับแรงกิ้งดีมากๆแล้วนะครับอันดับ96ของโลกแล้วก็นะครับมันจะทำให้เรื่องของการจับสลากเนี่ยเราสามารถที่จะมองเห็นแล้วก็อาจจะเจอกับทีมที่ไม่ได้แกร่งมากเพราะอย่างที่บอกว่าโอ้โห เรียกได้ว่าในรอบนี้นะครับเอาเฉพาะแชมป์กลุ่มผมให้เห็นภาพนะโถ1ตอนนี้มีซีเรียไทยทาจิกิสถานเลบานอนเวียดนามอินเดียนะครับการันตีแล้วทุกทีมนะโถ2ก็มีมาเลเซียเติร์กเมนิสถานฟิลิปปินส์อัฟกานิสถานเยเมนฮ่องกงนะครับซึ่งฮ่องกงเนี่ยต้องรอลุ้นคะแนนอุ่นเครื่องส่วนอีก5ทีมการันตีแล้วนะครับโถ3เนี่ยสิงคโปร์มาลดีฟเมียนมาไต้หวันเนปาลภูฏานเนี่ยสิงคโปร์ยังมีลุ้นไปอยู่โถ2นะครับภูฏานเนี่ยอาจจะหลุดไปอยู่โถ4ส่วนเมียนมาไต้หวันเนปาลการันตีโถ3และโถ4เนี่ยก็จะประกอบด้วยบรูไนบังคลาเทศลาวติมอร์เลสเตปากีสถานศรีลังกาบรูไนบังคลาเทศยังมีลุ้นโถ3นะครับส่วนอีก4ทีมการันตีเป็นที่เรียบร้อย ดังนั้นเนี่ยหลายคนอาจจะเป็นห่วงแต่ผมว่าพอมันการันตีโถ1แล้วเนี่ยสถานการณ์และจ็อบเรามันชัดเจนมากมันก็เลยเป็นเหตุและผลที่ทำให้เดือนพฤศจิกายนเนี่ยทีมชาติไทยของเราสามารถทดลองทีมได้แบบเต็มที่ 100% นั่นเองครับใจแข็งอีกสักนิดนึงนะครับยอมให้เวลาทำงานเดี๋ยวเราอาจจะได้เห็นภาพของทีมชาติไทยที่มีตัวเลือกแล้วก็มีความแข็งแกร่งเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับและนี่ก็คือเรื่องราวของพี่น้องบอลไทยรวมไปถึงอาเซียนอัปเดตประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมที่ฟังมาถึงณจุดนี้คิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยนะครับและก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ